วันนี้ Tessi จะพามาสวนสาธารณะนะคะ จะพามา ดูสวน สวนแบ่งปัน เขาจะทำสวนแบ่งปันอะไร เดี๋ยวจะไปดูกันนะ พ่อลูกเดินนำหน้าไปละ เก้าอี้นี้น่ารักจังเลยทุกคนเห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นมาดูใกล้ๆ น่ารักนะ เมื่อกี้เขาหยุด เมื่อกี้เขาหยุดยืนดูต้นไม้ต้นนี้ มันตายละ ต่อสวยใช่ อันนี้เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่นะมาก แล้วด้านนู้นมันรู้สึกจะเป็นปราสาทเก่า นี่ กว้างมาก จะมีสนามเด็กเล่น มีที่เดินเล่นของเด็กๆ อันนี้เขาคงจัดงานเป็นอ่ะ เป็นเซิร์ก เป็นอ่ะสวนอะไรนะ สวนสัตว์แบบ กายกรรมอะไรพวกนั้นอ่ะ คิด อ่า คงคาดว่าโดมๆแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น ปราสาทเก่านะคะ ปราสาทเก่า อ่ะ เจอละ สวน สวนไม่อยู่ตรงปราสาทเหรอ ไปเก็บไอ้ราสเบอร์รี่กันเหรอ <laughs> สวนนี้ก็คือ พ่อเมืองนะคะ เทศบาลหรืออำเภออะไรพวกเนี้ย เขาก็จะปลูกไว้ แล้วก็ ดูแล แล้วก็ใครจะมาเก็บก็ได้
La première fois que je suis y allée, il n'y avait pas ce bouton là.
อ่ะนี่ค่ะ เด็กชายก็ไปดู
Regarde là, non?
ราสเบอร์รี่ล่ะ โอ้ ลูกแดงๆ เห็นไหม เจอไหม อืม เจอแล้ว
Ouais.
อ้าว ไม่ใช่ อันนั้นมันยังไม่สุกมั้งลูก
Joli, joli.
นู่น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  เห็นไหม ความสุขของเด็กๆก็
Oh.
เนี่ยค่ะ นี่ไง
Joli.
อ่ะ เขาบอกเชอรี่สวยสวย
Perfecto.
เตรียมถุงมาด้วยวันนี้ ช่วยเก็บราสเบอรี่ไปลูกหนึ่ง ลูกชายบอก bravo maman อ่ะเก่งมากแม่ สีแดงๆ มาค่ะ Tessi จะพาดู สวนที่เขาทำเป็น ไม้นะ เนี่ยค่ะ เขาทำเป็นไม้นะ เอาไม้มาใส่ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบพลาสติกอะ แล้วก็ใส่ เศษไม้เศษดินอะไรไป แล้วก็ปลูก ปลูกผักปลูก อันนี้นะเป็นฟักทอง ปลูกดอกไม้ ปลูกผักแซมนะคะ นี่เป็นดอกไม้ ไม้สวยๆอ่ะ ดูสิ เนี่ย เห็นไหม สวยมากเลย ก็จะปลูกแบบ เตี้ยไปกลางไปสูงนะคะ แล้วข้างๆก็จะปลูกแบบ ประมาณผักกินได้อ่ะ อันนี้เป็นโหระพา เนี่ยโหระพาเหมือน อันนี้จะเหมือน เหมือนกะเพราแบบ โหระพาที่มัน อ่า มี โหระพาที่มีกลิ่น กลิ่น เอ่อ เหมือนสะระแหน่เลยนะเนี่ย โหระพาที่มีกลิ่น กลิ่น น่าจะเป็นสะระแหน่ อันนี้ เหมือนกลิ่นสะระแหน่ เนี่ย แล้วก็ ปลูกพืช ที่กินได้เนี่ย แซมลงไป แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ ทุกคน ดูอันนู้นต่อไหม นะ ประมาณนั้นแหละ นั่นนะคะ เห็นไหมคะ สูงๆ ไกลๆ อันนี้ก็จะเป็นลาเวนเดอร์ อันนี้ก็เป็นในนี่ไงใบ เลมอน ตะไคร้เลมอน ที่บ้านที่บ้านปลูกไว้อันเนี้ย อ่า vervain Citronella vervain อันนี้ก็จะเป็น อ่า พวกที่เป็นเถาๆฟักทองอะไรพวกเนี้ย เนี่ย เห็นไหมคะ ก็จะปลูกแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ย vervain ทั้งนั้นเลยเนี่ย อืม
Tu vois ça?
อันนี้ก็ จะเป็นพวกฟักทองเป็นพวกอะไรพวกนั้นนะคะ ปลูกแล้วแต่แต่เราจะปลูก แล้วแต่เราจะปลูกนะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ อันนี้นี่นี่อันนี้ มะเขือเทศ นี่มะเขือเทศกำลังออกดอก นี่สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นะคะ นี้ใบอะไร โรสแมรี่หรือเปล่า หรือใบอะไร เนี่ย แล้วก็ปลูกดอกไม้แซม นี่ต้นหอม แล้วก็อันนั้นต้นใบทางหรือใบอะไร ใบทาง นี่แล้วก็อันนี้เป็นแปลงสลัด ปลูกสลัดด้วย อืม ต้นสตรอเบอรี่ใหญ่มากเลย กอใหญ่มากเลยอันนี้ สลัดไหมคะ สลัดไหม อืม แล้วก็ปลูกดอกไม้แล้วก็ปลูก พืชที่กินได้ อันนี้เหมือนพริกเลย เหมือนใบพริกเลยเนาะ เนี่ย ก็ทำง่ายๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็คือทำอยู่ในสวนของเราเนี่ยแหละ เห็นไหมคะ หญ้าเขียวๆ ทำในสวนในบ้านของเรา ทำแบบนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกราสเบอรี่ เป็นตระกูลเบอร์รี่ต่างๆเลยนะคะ ปลูกรอบ อันนี้ปลูกง่ายค่ะ เอามาปักปักปักมันก็ขึ้น ขึ้นง่ายด้วย ขึ้นง่ายแล้วมันไม่ตายด้วยนะ เนี่ยค่ะ ก็ทำแบบนี้ ทำง่ายๆ แล้วสวยด้วย แล้วเราก็มีพื้นที่เดินเล่น มีพื้นที่ที่แบบสวยงาม อันนี้มาดูโรงแรม โรงแรมบ้าน โรงแรมแมลงกันนะคะ เขาก็จะมี ทำให้แมลงอยู่ เป็น เป็นชั้นๆ แต่ละชั้น แมลงบางแมลงเขาก็จะชอบขอนไม้ชอบ อ่า อันนี้เป็นสะปัง เป็นต้นสนพวกเนี้ย แล้วแต่แมลงอะไรจะชอบแบบไหน นะคะ ทางนี้ ทางนี้ด้วยมีด้วยหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ ราสเบอร์รี่นะ ราสเบอร์รี่เนี่ยออกง่ายง่าย แล้วตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีเป็นพวก อันนี้เหมือน เหมือนเป็นปราสาทเก่า เขาอนุรักษ์ไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะจัดงานที่นิทรรศการจัดงานอะไร แล้วก็จะอนุรักษ์ปราสาทของเขาไว้ อะไรพวกนี้ อันนี้เขาก็เตรียมนะคะ รั้วเขาก็เป็นไม้นะคะ ที่ตัดมา ที่มีอยู่แล้วก็พันลวด เนี่ยพันลวด นะคะ เสาเขาก็เป็นไม้เนี่ยค่ะ คือของที่เขามีอยู่ ในเมืองเนี่ยแหละ ไหมคะ ไม้ก็เอามาเลื่อยแล้วก็มาทำเป็นกระบะ ด้านล่างก็ใส่พลาสติก กันน้ำไว้ สักหน่อย อันนี้ก็จะ อันนี้เป็นถั่วเนี่ย เป็นถั่วแล้วก็ อะไรนะ มะเขือเทศเนี่ยค่ะ แปลงผัก แล้วก็เป็นขี้ม้า <laughs> ก็เป็นขี้ม้านะคะ ปุ๋ยธรรมชาติ แล้วก็นั้นไม้ไผ่ เตรียมให้ มะเขือเทศมันขึ้นมาสูงขึ้นมา เนี่ยค่ะ เราก็จะมีชื่อปักไว้ด้วยว่า ปลูกไว้เมื่อไหร่ วันที่เท่าไหร่ เราก็จะรู้เวลา ที่จะได้กิน อันนี้หอมใหญ่ หอมใหญ่นะกินนะกินโต อ๋อ อันนี้เขาปิดไว้ มีประตูเปิดหรือเปล่า ประตูเปิดอยู่ด้านนู้น อันนี้เป็นถั่วใช่ไหม ถั่วออกแล้วเนี่ย ขึ้นง่าย เนี่ยค่ะ เขาก็กั้นตรง ตรงกำแพงหิน อันเก่านะคะ ที่เขาอนุรักษ์ไว้ เนี่ยค่ะ มันก็จะแบบเป็นอะไรที่แบบ ได้อีกอารมณ์หนึ่ง เวลามา เวลาเรามาสวนสาธารณะอันนี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นบ้านของ คอมโพสอะค่ะ เอ่อ ปุ๋ย ปุ๋ยหมัก พวกเศษอาหาร เศษพืช เศษผัก เศษใบไม้ก็จะเอามาทำปุ๋ย นี้นะคะ ก็มีคนมาเดินเล่น มีคนมานั่งเล่น กินข้าวปิกนิกอะไรแถวนี้ ได้เลย มีที่ออกกำลังกาย มีสนามเด็กเล่นเด็ก เห็นไหม น่านั่งมากเลย นั่งไปแล้วก็แบบเย็นๆชม ชมวิวปราสาทไปด้วย นี่ เอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนของ อืม ป้อม แอปเปิ้ล เชอรี่ พรุน อะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะปลูกเป็นแถว ยาวไปด้านนู้นเลย คือถ้าออกแล้วก็ เก็บกินได้ตามสบาย ปลูกไว้ได้เยอะ ส่วนมากคนที่นี่เขาไม่เก็บ ค่อยเก็บกินกันหรอก เขาจะซื้อกินกันมากกว่า เขาอาจจะมีเด็กๆไปเก็บกินบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ค่อยชอบ ไม่รู้เขาไม่ เขาไม่ได้แบบ อ่า หรือเขาชอบปลูกเองอะไรมากกว่า เขาจะกินของของที่เขาปลูกเองมากกว่า เห็นไหมคะ
Ça va pousser, euh,
เมืองเก่า
ça va faire, ça va faire euh,
มันก็จะมีประวัติศาสตร์มีอะไรอย่างเงี้ย
faire comme on fait
อยู่ที่นี่
du,
โค โซ
du cire, euh,
ซีโค
non,
Non.
euh, du cire, euh, cire, euh, cire,
เอาไปชงชา
cire, euh, je sais pas quoi.
ซีโค
Non, pas, c'est pas un O.
ซีโค เซโค
Sureau.
ซูโค
Sureau.
ซูโคดอกซูโคที่เหมือนดอกที่บ้าน
Sirop, sirop,
เอาไปชงชา
Sureau, c'est bon pour faire les tisanes, pour
sirop, c'est, c'est du sirop.
อืม
le, les tisanes pour
เป็น เ ป็นชาดอกไม้ชา
Oui, mais euh, le
poumon.
สมุนไพร
sirop,
นี่
euh,
แก้หวัดแก้ปอด
l'arbre, l'arbre qui fait du sirop,
อ่า
euh, il va faire des fruits au bout d'un moment.
นี่เห็นไหม อันนี้เขาก็เป็น
Oui,
เก่านะ
les fleurs transformées.
แล้วเขาก็ ทำ
Mais je savais pas qu'il y avait un, autre- euh, un truc derrière.
วาดรูป เป็น อาร์ติสต์ แล้วก็มีปลูก ต้นไม้อะไรนิดหน่อย
Non, je savais pas qu'il y avait euh, d'autres.
สวยไหมทุกคน ด้านนู้นก็เป็น เก่านะ แล้วเขาก็ทำเป็นออฟฟิศ ทำเป็นสำนักงาน ของ แมรี่ของเทศบาล เทศบาลของอำเภอเนี่ย
On a, euh, on n'a pas beaucoup de
น่ารักไหม สงบ
Oui.
ตรงไหน danger danger เขาเขียน danger ไว้ ฮะ เผื่อมันจะตกลงมา <laughs> มันจะพังลงมาอะไรเงี้ย <laughs> ดูดอกไม้กันมา ดอกไม้ สีเหลืองสีขาว สวยดีเหมือนกันนะ ไม้สีเหลืองดูสิ น่ารักมาก อันนี้เป็นดอกไม้สีขาว ออกเป็นช่อนะ เป็นช่อชูมาแล้วก็ สวยอะ ดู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 มันเป็น มันเป็นแง่งๆอะ สวยอะ ใบของเขาก็สวย ใบของเขาก็ แปลกตามากเลย เห็นไหมทุกคน เห็นใบเขาไหม ฮะ สวยแปลกตามากเลยดอกนี้ มีแต่ดอกไม้แปลกๆ ให้ชม ดูสิ อ๋อ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ นี่ดอกตูม แล้วก็ดอกบานก็เป็นดอกเล็กๆ เล็กๆๆฝอยๆออกมา หืม อัศจรรย์มากเลยนะ โลกเนี้ย มีอะไรที่แบบว่า ที่เราไม่เคยเห็น ที่เราไม่เคยดู นี่เหมือนดอกมิกกี้เมาส์หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ดอกมิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์ไหมเนี่ย คล้ายๆเนาะ นะ เรา สิ่งอัศจรรย์ในโลกนี้ที่เราไม่เคย เห็นเราก็ได้เห็น ตัวเราก็เป็นคนที่อัศจรรย์เหมือนกันนะ เราทุกคนก็เป็นคนที่ อัศจรรย์และยอดเยี่ยมเหมือนกัน นี่ดูประตูนี้เขาก็ เดคอเรต วาดจะเหมือนเลยเนี่ย อืม ก็แต่งสวนรอบๆ นี่ดูดอกไม้กอใหญ่กอนี้ ดอกนี้ก็ดอกสวยเหมือนกัน มันไปกลีบด้านบนน่ะ ไปกลีบออกมา เห็นไหม แปลกตา ก็เป็นช่อช่อ สวยเชียว นี่ชองเขาก็มาจับดู เขาบอกว่าเหมือนจะมันนิ่มๆเป็นขนเนี่ย ดูสิ <laughs> ทางด้านนี้ก็ artist เหมือนกัน ของเก่าที่ทำให้ดู น่าดู ใช้ศิลปะเข้ามาช่วย ไม้เขาก็มาทำเป็นเก้าอี้เห็นไหมคะ เก้าอี้ แล้วก็ใช้เหล็กดาม น่ารักไหม ข้างบนก็เป็นศิลปะ ตรงช่องหน้าต่าง ตรงช่องประตู สวยไหม สวยนะ ใครที่ชอบแบบ อาร์ตอาร์ตเนี่ย มาดูเลยเนี่ย <laughs> น่ารักอ่ะ น่ารักสุด วาดสวยนะ ศิลปินเนี่ย สร้างสรรค์ ก็แบบเป็นแบบ เป็นแบบเหมือนกับ เก่าๆด้วยอะไรด้วย เห็นไหม ตรงนั้นก็แบบเป็น ต้นไผ่อันนี้ ไปกระถางไว้ ตรงนั้นก็เป็นเหมือนหลังคาออกมา เป็นหลังคาสีน้ำตาล ก็มีรูตรงกลาง ช่องอากาศ มันสไตล์ มันเป็นสไตล์ เห็นไหมคะ อืม แล้วก็มีใครมาบือบอลเขียน ทับตรงประตูไปด้วยเนี่ย แม้ มีทุกที่นะคะ <laughs> มีทุกที่ อันนี้ก็เป็นศิลปะนะทุกคน เป็นเหล็ก นี่ เห็นไหม เห็นที่สนามเด็กเล่นเด็กไหมคะ อยู่ทางด้านนู้น คนก็มาเดินเล่นมาทำ มาแบบออกกำลังกายอ่ะ พักผ่อนหย่อนใจ จะได้ไม่เครียดนะคะ คุณภาพชีวิตจะได้ดี ขี่จักรยานมั่งอะไรมั่ง